สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
สวัสดีครับ รายการกล่องดำครับ ทุกเสาร์อาทิตย์เย็นๆแบบนี้นะครับ รายการสำหรับทุกๆคนในครอบครัวนะครับ แต่ว่าผู้ที่จะร่วมรายการกับเรานะครับ ก็เน้นเฉพาะสามีภรรยาจะแต่งงานกันอย่างยาวนานมาเยอะแยะมากมาย หรือว่าจะเพียง 5 วันก็ไม่ว่ากันอย่างคู่นี้นะคุณจิราพรคุณชัชวิทย์อยู่ตรงนี้กับเรานะครับ ก็คบกัน 5 เดือน แต่งงาน 5 วันวันนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
6 วัน นะเป็นวันอาทิตย์เพิ่มมาอีก 1 วันนะฮะ
แต่5 เดือนนี้เจอกันทุกวัน
โอ
มีไม่เจ้อกัน
ความที่เจอกันทุกวันใน5 เดือนนี้มันทุกวันมันก็เลยนานบางคนอาจจะแบบเจอกัน
อาทิตย์ละครั้ง
10 ปีแต่ว่าปีละครั้งใช่ไหมอาจจะเป็นจุดที่นาน ก่อนแต่งกับหลังแต่ง มันมีอะไร อย่างที่เราคิดหรือไม่คิดไหม ก่อนแต่งหรือว่ามันก็
ดีกว่าที่คิดไว้ก็เราก็จะกลัวไว้ก่อนนะคะแต่ก็ไม่
กลัวอะไรอะกลัวอะไรเช่นอะไร
ก็เราเป็นผู้หญิงอะค่ะเราต้องเปลี่ยนบ้านต้องย้ายที่นอน แล้วเขาเป็นผู้ชายเขาอยู่ที่เดิมเหมือนก็ยังอยู่บ้านเขา
นอนดิ้นไหมนอนดิ้นไหม
ไม่ดิ้นแต่นอนชอบนอนเบียด
เอ้ย โอ้ยเป็นเราก็เบียดไม่เบียดได้ไงนะคือดิ้นดิ้นเข้าหาเราใช่ไหม
มันหนาวครับมันหนาว
มันหนาวนะ
เขาดึงผ้าห่มไปหมด
ดึงผ้าห่มไปให้ไป ดิ้นมาทางนี้สิแล้วดึงผ้าห่มไปทำไมนี่นะ
แต่เขาเป็นคนที่หลับยากครับเพราะฉะนั้นผมเวลาผมนอนนี่ ถ้าไปแตะถูกตัวเขานี่จะกลัวเขาจะตื่นเวลาเขาตื่นเนี่ยเขาจะหลับยาก
อ๋อ เป็นคนต้องมีอะไรคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาแน่เลย
อ่าใช่อ่ะ
เนี่ยนะต้องมีอะไรคิดคิดเรื่องอะไรล่ะ อนาคตหรือตัวเราหรืออะไร
ก็กลัวฝันเห็นเลขแล้วลืมมั้งค่ะ
แม่คือไม่คิดจะมาหากินเลยใช่ไหมประเด็นเลขนะตกลงก็คือว่าหลังแต่งดีกว่า
ไม่ ดีกว่าที่คิด
ทางนี้ล่ะ
ดีผม
ดีกว่าสักนิดนิดหรือมันดีกว่ามหาศาลเลย
ก็ดีตรงที่เราได้เป็นเจ้าของจริงๆครับ
อู้น่ารักปรบมือหน่อย ไม่มีทะเลาะรุนแรงมีตะโกนกันแต่มีคำหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะเริ่มเล่นเกมแล้วนะฮะ
ค่ะ
ฝ่ายหญิงบอกถ้าจะมีกิ๊กอย่าให้ถูกจับได้ เหรอ ถ้าจับได้จะ
ก็ไม่ยากก็ตัดอะค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัด
ตัดอะไร
<laughs> หมายความว่าตัดเขาออกไปเลย
อ๋อ
นี่
โอ้ ถือว่าถ้าเกิดมีปุ๊บนะตัดออกจากวงจรชีวิตฉันไปดีกว่า
ใช่
นี่ผมกลัวมาตลอดเพิ่งรู้แล้วเนี่ย
ค่ะ
นี่เราไปต้องเก็บข้อมูลบางฝ่ายเราจะไม่ให้รู้
พอรู้คำตอบเลยไม่ค่อยกลัวแล้วครับ
ว่า
เพราะว่าไม่ได้ตัด
ระวังนะนอนแล้วเข้าไปซุกอ่ะ นะแต่ไม่น่าจะมีเรื่องอะไรรุนแรงแต่ว่าคู่นี้ใช่เลยวันเวลาไม่ใช่เรื่องที่สำคัญ
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นคนที่ใช่
ครับ
ก่อนนั้นปัจจุบันนี้ก็ใช่
ใช่ครับ
วางแผนที่จะมีลูกมีอะไรเมื่อไหร่กันยังไงฮะ
ก็วางแผนไว้ประมาณสัก2-3 ปีครับ
2-3 ปีก่อน
ก็เก็บเงินก่อน
อาจจะเร็วกว่านั้น
ปรึกษากันให้ดีเลยนะครับอย่างที่บอกนะจะล้านก็ได้นะฮะเอานะครับโอกาสเดียวนะครับจะเลือกกล่องที่มีมูลค่าเท่าไหร่ครับ
กติกากล่องดำผู้เข้าแข่งขันจะต้องเลือกกล่องที่มีราคาตั้งแต่ 1,000 บาทไปจนถึง 1 ล้านบาท โดยคำถามในแต่ละข้อจะเกี่ยวกับของที่อยู่ในกล่อง ถ้าตอบถูกรับเงินรางวัลตามที่ระบุไว้หน้ากล่อง ถ้าตอบผิดจะไม่ได้รับเงินรางวัลใด ๆ เลย แต่ถ้าไม่มั่นใจ ผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์เปลี่ยนกล่องใบใหม่ แต่เงินรางวัลจะถูกหาร 2 จากมูลค่าที่ระบุไว้หน้ากล่อง ถ้าเปลี่ยนอีกครั้งเงินรางวัลจะถูกหาร 4 เปลี่ยนอีกหาร 8 และหารไปอีกเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เปลี่ยนจนกว่าผู้เข้าแข่งขันจะตัดสินใจเล่น
เดินมาดูเลยเชิญมาดูใกล้ๆเลย มาดูเลยครับ เลือกเอาเลยนะกล่องเล็กกล่องใหญ่นะฮะ เลือกเอาเลย จะดูแบบไหนขนาดไหนเท่าไหร่ ร้านนี้ก็ประตูใหญ่นี่นะวันนี้นะฮะแล้วก็500,000หลักพัน3
เสียสิทธิ์เสียสิทธิ์
6 8 2,500นี่อยู่ตรงนี้เองนะฮะตกลงตัดสินใจได้ นะยัง
เอาแล้วแต่เขาครับ
ปกติเขายอมเรางี้เปล่า
ก็มีบ้าง
มีบ้างวันนี้เราจัดการสั่งเลยเขายอมโอเคนะเขายอมนะ
แล้ว ค่ะ ค่ะ
เลือก
เรื่องหนึ่งล่ะ
1 ล้าน ยอมเปล่าคือยากแน่นอนร้านนี้ยากแน่นอน
โอเคครับ
โอเค แสดงว่าต้องการมากขนาดนี้จะไปทำอะไรเนี่ย
ยังไม่ได้เห็นเลยอยากเห็นนะคะ
อยากรู้ว่าร้านนึงเป็นอะไรเพราะว่าทำไมมันกล่องใหญ่มากเลยนะเอาละเข้าประจำที่เข้าประจำที่มาดูนะฮะร้านหนึ่งตรงนี้นะฮะกล่องนี้นะฮะของจะเป็นอะไรใหญ่มากนะฮะเพราะใหญ่มากขนาดนี้ไม่รู้จะเอาเจ้าหน้าที่ที่ไหนมายกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าต้องมีของใหญ่แน่นอน นะครับ1 ล้านนะครับในกล่องนี้จะมีอะไรนะครับพร้อมมาดูครับ เจ้าหน้าที่ยกไม่ได้ครับเลื่อนกล่องมาแล้วครับเป็นอะไรครับ โอ้โห
นี่ค่ะ
โอ้โห ออกมาแล้วตรงนี้นะครับปกติแล้วนะครับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะจะต้องขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูงนะครับแต่ว่านี่ถูกบังคับให้แบบ ต้องออกมาแบบนิ่มๆนะโอ้โห เป็นยังไงฟังเสียงคำรามเป็นยังไงฮะนี่คือเฟอร์รารี่ โอ้โห เอานะฮะเฟอร์รารี่นะฮะคันนี้นะครับเรียกว่ารุ่น Enzo Ferrari Enzo Ferrari นะครับข้อมูลเบื้องต้นนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตบรรยายนิดนึงนะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือรถที่ถือเป็นที่สุดของรถสปอร์ตนะครับที่วิ่งอยู่บนท้องถนนเป็นรถสปอร์ตที่มีราคาสูงที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้ คิดว่าประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
80 ล้าน
85 ล้านบาทครับนี่คือ85 ล้านบาท อยู่ตรงนี้นะครับนี่คือรถยนต์ที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงเอนโซเฟอร์รารีผู้ที่เป็นผู้ก่อตั้งเฟอร์รารี่ไม่เคยไปออกรายการโทรทัศน์ที่ใดมาก่อนมาตรงนี้รายการกล่องดำตรงนี้นะฮะรายการแรกและรายการเดียวตรงนี้มาใกล้ๆโอกาสจะสัมผัสอย่างนี้ไม่มีนะฮะอย่าสะดุดล้มนะฮะหารสองนะฮะ หารสองนะฮะโอ้โหแตะสัมผัส85 ล้าน นะฮะปกติรู้จักฟอร์มูล่าวันใช่ไหมฮะ
ครับ
แข่งนะฮะฟอร์มูล่าวันนี่คือเร็วที่สุดวู้เลยนะเนี่ยเฟอร์รารี่ก็จะทำออกมาเป็นแบบอย่างนั้นนะฮะดูข้างในกันสักหน่อยไหมดูข้างนอกเป็นไง
ดีค่ะสวย
รูปโฉม เอาก่อนจะไปอยู่ข้างในข้างหลังนี่คือเครื่องนะครับ นี่ไม่ใช่ถุงชูชีพอะไรเนี่ยเครื่องนะฮะ
เติมน้ำมันตรงนี้เหรอคะ
เครื่องนะฮะนี่นะฮะ แต่ข้างหน้านี่ก็คือเป็นที่โล่งๆปกติเครื่องอยู่ข้างหน้านะก็ใส่ของจริงๆก็คงไม่ใส่อะไรกัน
ใส่ของ อืม
นะหลักๆทั่วไปนะก็คือเป็นเน้นเรื่องราวความสวยงาม นะความขลังนะฮะความเป็นประวัติของเขา นะครับแล้วก็เรื่องราวของความเร็วความงามคลาสสิกอะไรต่างๆนะครับมาดูข้างในซะหน่อยนะครับโอ้โห ดูได้ครับเป็นไงอึ้งเลยนะอยากเห็นนะฮะว่าคำถาม1 ล้านตอบออกมาเสร็จแล้วนะยังห่างไกลกับตัว85 ล้านยังเยอะแยะมากมายโอ้โหนี่ผมเหมือนกับเจ้าของรถเลยนะเนี่ย เปิดขึ้นมาได้ มาแล้วมาแล้วโอ้โชคดีจัง นี่มาดูข้างในครับนี่อันนี้คุณท่านผู้ชมในนี่ชวนท่านผู้ชมดู ข้างในมันโล่งมากเลยนะฮะจะไม่มีคาราโอเกะวิดีโอเกมไม่มีอะไรต่างๆเลยนะเพราะเครื่องจะน้อยมากเลยนะครับเห็นพวงมาลัยไหมครับพวงมาลัยเนี่ยทุกอย่างเนี่ย control อยู่ที่พวงมาลัยหมดเลย
อืม
นะฮะ จะเปลี่ยนเกียร์นะฮะแต่คันเร่งอยู่ข้างล่างน้อยมากนะครับนี่อะไรทราบไหมฮะ ไม่ใช่ลำโพงนะฮะ หมุนกระจกครับ
อ๋อเป็นแมนนวลอยู่เหรอคะ
แมนนวลครับเพราะเขาไม่อยากจะให้มีระบบไฟฟ้ามันต้องมีเครื่องไฟฟ้าต่างๆเข้ามาเพื่อจะทำให้เกิดน้ำหนักอะไรเข้ามาอีก นี่คือความสวยงาม โอ้โห เป็นไงงดงามนะ
สวยค่ะ
สมใจอยากที่เลือกอันนี้นะคำถามเราจะถามอะไรนะ
ได้เห็น ค่ะ
เอานะฮะกลับไปที่ที่ก่อนนะครับโอ้โหเอานะครับ แม่วันนี้นี่เฟอร์รารี่นะครับอยู่ตรงนี้ จะถามอะไร นะแล้วก็1 ล้านด้วยนะครับตรงนี้ เล่นไม่เล่นครับ
เงียบ
เล่นไหม
เงียบไม่มีใครเชียร์วันนี้ไม่มีใครเชียร์เลยอ่ะ
เขาบอกไม่อยากจะรบกวนปล่อยสมาธิ
ไม่รู้ข้อมูลเลยครับ
เล่นหรือไม่เล่นครับ
ไม่เล่นครับ
ฮะ
ไม่เล่น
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 ไม่เล่นหน้าตาเฉยเลย เลือกแล้วไม่เล่นไอ้เลือกทำไมครับ อยากรู้ฮะเนี่ยไม่ต้องมาปิดปากตัวเองเลือกทำไมฮะ
ก็ตกลงกันไว้ก่อนนะคะ
ว่า
ว่าถ้าสมมติว่าเก๋อยากดูก็ได้ดูแต่ส่วนจะเล่นหรือเปล่าเขาเป็นคนตัดสินใจ
โอ้โหตกลงไม่เล่นครับเมื่อไม่เล่นนี่ก็เป็นโอกาสที่เป็นครั้งแรกนี้เลือกแล้วก็หมดไปแล้วต้องเลือกใหม่ เลือกใหม่ตรงนี้ ยากเท่ากับที่เลือกนะฮะแต่หารสองแล้วนะฮะลองดูคำถามเท่าหน่อยไหมฮะ
ค่ะ
อยากรู้นะ อะไรนะ ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่ง เกี่ยวกับเฟอร์รารี่ คันนี้คำถามจะเป็นอะไร เอนโซเฟอร์รารี่คันนี้หน้าปัดความเร็วสูงสุดกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เมื่อกี้ไม่ได้มองด้วย
1 ล้านไปเห็นแล้วด้วย พาไปดูแล้วด้วย เนอะ
อืม
คิดว่าประมาณเท่าไหร่ฮะ รถที่เรามีอยู่ประมาณสัก
คิดไว้น่าจะประมาณ
300
เลขลงตัวอยู่แล้วล่ะ
600ครับ
เท่าไหร่นะ
600
ตอนนี้ว่า6
3
ครึ่งหนึ่งเลยนะ ไปดูกันไหม ไปดูได้นี่ไม่เป็นไรเนี่ยวันนี้เห็นแล้วไม่เป็นไรนี่ โอ้โหไปดูกันสิ ให้คุณชะโงกดูกันเอาเอง ดูที่เท่าไหร่ ลองดูที่เท่าไหร่ ติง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 เท่าไหร่ครับ เจอไหมครับ เจอไหมครับ
400ครับ
เท่าไหร่ครับ
400
400ครับ
และนี่คือ Enzo Ferrari สุดยอดรถสปอร์ตในฝันที่ได้รับการออกแบบมาอย่างพิเศษเพียง 399 คันทั่วโลก และในไทยมีรถรุ่นนี้เพียงคันเดียวเท่านั้น รถคันนี้ให้อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยใช้เวลาเพียง 3.6 วินาทีเท่านั้น และที่แผงหน้าปัดความเร็วบอกตัวเลขสูงสุดถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ก็ไม่เสียดาย
ค่ะ
เพราะว่าคิดว่าจะ6กับ
ค่ะ
3นะครับ400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่า speed ทิ้งปื๊ดเลยนะครับข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับเฟอร์รารี่คันนี้นะครับความเร็วสูงสุดนี่มากกว่า 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้กำลังสูงสุด 660 แรงม้านะครับก็ขอบคุณเฟอร์มามอเตอร์ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับแล้วก็ผู้แทนแล้วก็จัดจำหน่ายบริการรถยนต์เฟอร์รารี่นะครับมาเซราตินะครับอย่างเป็นทางการแต่ผู้เดียวของประเทศไทยเฟอร์มามอเตอร์นะครับขอบพระคุณไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะฮะใครมีของดีๆนะบางทีอาจจะไม่แพงนะมันแปลกเรื่องนั้นแต่ว่าอย่าไปให้มันยากเกินไปนะเดี๋ยวคนที่มาเล่นแล้วเขาจะไม่ได้นะฮะนะตกลงเดี๋ยวก็จะมีการเลือกใหม่
ค่ะ
จะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวมาดูคู่นี้แต่ว่าตอนนี้ไปมอบโชคก่อนนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านนะครับไปที่ดัชมิลครับ เข้าสู่บรรยากาศของรายการกล่องดำนะครับก็เริ่มต้นไปแล้วอยากเห็นมากนะ1 ล้านสะใจสบายใจแล้วแต่ว่ามันจะทำให้เสียโอกาสก็เลือกครั้งต่อไปแทนที่จะได้ในสิ่งที่เราได้เต็มจำนวนในครั้งที่เราเลือกไปเลยเนี่ยแต่ถูกหาร2แล้วตัวนี้ยากเท่ากับตรงนั้นแต่มันก็
คุ้มครับ
ไม่คาใจเลยนะ
ค่ะ
ไม่แคลงใจ
ได้จับ
ไม่จับ
เอานะฮะในช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้ำมันพืชโอลีน ชุดเครื่องนอนโตโต้ เซี่ยงไฮ้ทริปเปิล รองเท้ากีโต้ น้ำมันกวางลุงและจักรยาน LA ขอบพระคุณไว้ด้วยนะครับกลับมาดูคู่นี้กันใหม่ตกลงไม่เสียดาย
ไม่เสียดาย
ไม่เสียดายนะเอานะฮะเลือกใหม่ตรงนี้
ค่ะ
หาร2นะคราวนี้อยู่ในหลักอะไรดี
เอาหลักแสนเหมือนเดิมครับ หลักแสนหลักแสน
เท่าไหร่นะ หลักแสนนะ
ชอบเลขสี่
ก็
ลองปรึกษากันได้อ้าวลองดูซิเอายังไง
ชอบเลขสี่
กล่องไหนดีครับมาเลยกล่องไหน
400,000ครับ
400,000ด้วยเหตุผลอะไรไหมเอาคุณยินพรบอกชอบเลข4
ก็ไม่ทราบเห็นคนจีนเขาว่าเลขสี่ดีอะค่ะ
อ๋อมันมี 40,000 ก็มี 4,000 ก็มีนะ 400,000นะอย่างน้อยก็ได้ 200,000แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะเราลองเลือก
ครับ
400,000
400,000นะครับการเลือกนี้เป็นการเลือกครั้งที่2แล้วนะครับ1 ล้านนั้นเลือกมาไม่เล่น เอา 400,000ครับ แต่ถ้าเลือก 400,000ตั้งแต่แรกนี่ก็ได้ 400,000เต็มนะคราวนี้ก็จะได้ 200,000นะครับดูว่า 400,000จะเป็นยังไงนะครับเอาละครับ 400,000นะครับ โอ้โห ลักษณะ โอ้โหกล่องไม่ใหญ่ 400,000จะเหลือ 200,000 200,000นี้มีอะไรไหมหรือเก็บอีก
จะไปเที่ยวค่ะ
เอาไปเที่ยวแสดงว่าครอบครัวนี้มีความสุขมาก
เที่ยว
<laughs> นะไม่ค่อยมีเรื่องเร่งด่วนอะไรเท่าไหร่เลยนะไปเที่ยวไหนดีอะ อยากไปไหนอยากไปไหน
อยากไปญี่ปุ่น
อยากไปญี่ปุ่นไม่เคยไป
ครับ
นะฮะฝ่ายหญิงก็ยังไม่เคยไป
ยังค่ะ
ไปต่างประเทศที่ไหนมาบ้างครับ
สิงคโปร์
สิงคโปร์ฮ่องกงญี่ปุ่นก็ออกพวกเราเหมือนกันนะ
จะได้
เอาเพื่อน
ไม่ผิดค่ะเอาละแวกนี้ไปก่อน
กันก่อน นะฮะอ้าวลองดูนะฮะว่า
หลงได้กลับ
400,000 400,000ก็ถือว่า ไม่ง่าย เราจะถูกตัดลงมาครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเปลี่ยนใจไปหนึ่งครั้ง มาแล้วเสียงวุบแวบวุบแวบมาแล้ว ดูได้นะครับ เสาร์อาทิตย์นะฮะเย็นๆสบายๆนะฮะเรื่องราวของครอบครัวตรงนี้แล้วก็เห็นบรรยากาศของที่น่ารักน่ารักนะฮะที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้หรือรู้อยู่แล้วใกล้ตัวอย่างนี้นะฮะ เอาละครับมาแล้วครับโอ้โห เป็นอะไรครับเนี่ย ระวังครับระวังระวังระวังใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น เอาละครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เฟอร์รารี่ไปแล้วนั้น1 ล้านครับคราวนี้ เล่นไหมครับ
ต้องดูก่อนครับ
อ๋อยังไม่เห็นเหรอฮะ
กล่อง ยังไม่เห็นเลยค่ะ
ยังไม่ได้เปิดเลยนี่
ตกใจ
ตกใจเลยตกใจว่าอะไร
นึกว่าถามมีกี่เหลี่ยมจะได้รีบตอบ
นี่โอ้โหนี่อารมณ์แบบสดใสมากนะสดใสมากลองดูซิว่าในนี้เป็นอะไร โอ้โห โอ้โหยังไงเนี่ย โอ้โหเอา แค่นี้ โอ้โหเมื่อตะกี้นี้85 ล้าน อันนี้ราคาเท่าไหร่
4 บาท 25
<laughs> แล้วแต่ตรงไหน4 บาท 5 บาท 6 บาทก็ว่ากันไปนะ ยาคู 400,000 400,000เหลือ200,000เล่นหรือไม่เล่น
จะถามว่าหมดอายุหรือเปล่า
200,000โอ้โหดูดิมูลค่ากลายเป็นของสำคัญขึ้นมาตรงนี้ซะแล้ว เล่นหรือไม่เล่นครับดูคู่นี้นะครับ
ถ้าสมมติว่าบอกว่าเล่นก็ดูไม่ได้จับไม่ได้อยู่ดี
ไม่ได้ครับ
อืม
อ่ะบอกข้อมูลเบื้องต้นนะฮะระหว่างที่กำลังตัดสินใจนะท่านผู้ชมนะครับข้อมูลนี้ก็คือว่าเป็นนมเปรี้ยวที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะครับประมาณสัก30 ปีนะฮะทั้งยาคูสาวยาคู เห็นกันดีเลยทีเดียวนะฮะ แหมไม่เกรงใจแกะดื่มแล้วเนี่ย ที่ได้ดื่มใช่ไหม นะ
ได้ดื่มค่ะ
พยายามเพ่งใหญ่เลยว่าเอ๊ะจะถามอะไรตรงนี้
จะถามว่าใช่พยายาม
ไม่แน่ใจ
วอลลี่นี่ถือว่าไกลตัวมากนะ
นี่
อันนี้ใกล้มากเลย
ใกล้ปากมากเลย
ใกล้ปากมากเลย
ตอบไหม
200,000ถูกก็ได้ไปนะจาก400,000ไม่ถูก ไม่ได้อะไร ไม่ให้
ตอบไหม
ในใจขณะนี้คุณชัชวิทย์คิดอะไรอยู่
ตอบ
โอ้เขาพูดเล่นนะตอบจริงเหรอ
คิดว่าอะไรอยู่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยรสชาติกิ๊กยังไงวะครับคืออะไร
ก็ถามเขาว่าตอบหรือเปล่าเขาบอกว่าตอบ
เล่นหรือไม่เล่น
เขาบอกเขาจะตอบ
คือจะเล่นนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
คือจะเล่นนั่นเอง
ค่ะ
เพราะมันไม่ใช่ใกล้ตัวมันอยู่ในตัว
อยู่ในตัวเลย
มันไม่คงไม่มีใกล้กว่านี้แล้ว
แล้วยังไงคุณจิรพรคิดว่ายังไง
ก็กลัวคำถามถามเป็นปริมาตรมันนะคะ
อันนี้มันยากเท่ากับ400,000แต่ได้200,000นี่ก็เป็นการตัดสินใจครั้งที่สอง เล่นหรือไม่เล่นฮะ
ค่ะ
เล่น
แล้วจะไม่เล่นไปเรื่อยๆก็งงสิใช่ไหมตกลงเล่นฮะ
ค่ะ
เอานะครับเล่นแล้วนะครับ200,000จะได้หรือไม่นะฮะจาก400,000ฮะตรงนี้นะฮะหลังโฆษณากลับมาลุ้นนะฮะว่าเราจะถามอะไรแล้วผลจะเกิดอะไรขึ้นกับคู่แต่งงานเพิ่งแต่งงานมา 5-6 วันตรงนี้เองนะฮะสักครู่นะครับกล่องดำ กลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการกล่องดำนะครับเรื่องราวในกล่องดำนี่มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะครับน่ารู้แล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยนะครับแล้วก็ในข้อนี้เป็นเรื่องราวของยาคูนมเปรี้ยวตรงนี้นะครับมูลค่านะฮะจริงๆ 400,000 หมายว่าหน้ากล่องตรงนี้นะฮะแต่ว่าเปลี่ยนใจเป็นหนึ่งครั้งก็เลยหาร2เหลือ 200,000 ตัดสินใจเล่นแล้วตรงนี้ 200,000 ทำใจดีๆนึกถึงอะไรบ้างครับตอนนี้
นึกถึงคำถาม
นึกถึงคำถามอย่างเดียว
ไม่วางไว้ตรงนี้หน่อยเหรอครับ
พยายามชำเลืองหน้าดูนะฮะเพื่อจะเห็นเราไม่ให้เห็นเลยดูซิว่าจะถามอะไรแม่ 4-5 บาทกลายเป็น 200,000 ไปแล้ว <laughs> คำถามฟังนะครับ ในยาคู1 ขวดสาวยาคูทั้งหลายดูซิว่าคุณจะตอบได้หรือเปล่า ในยาคู1 ขวดมีจุลินทรีย์ ชื่อว่าอันนี้คือไม่ได้ถามนะอันนี้คือช่วยกันพูดนะ
ค่ะ
เล็กโต
บาซิ
บาซิลารู้จักกันดีพูดกันมาโอ้โหเราจำได้เลยที่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งหมดกี่ตัว เขียนไว้ข้างขวดเลยครับผมบอกให้ผมถึงไม่ให้ดู ถ้าซื้อไปปุ๊บเนี่ยเห็นเลยนี่ไง เนี่ย ที่มีชีวิต กี่ตัว 200,000 ครับ
ใบ้ได้ไหม
แบ๊ะแบ๊ะ
<laughs>
แบ๊ะแบ๊ะ แบ๊ะแบ๊ะ
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
รู้สึกอยากจะเปลี่ยนแล้วครับ
<laughs>
รู้สึกอยากจะเปลี่ยนแล้ว ถ้าสนใจนิดนึงเนี่ยโอ้ถ้าใครเป็นแบบ ดื่มทุกวันก็เห็นนะ ใครมีของอะไรดีๆนะฮะเชื้อเชิญได้นะครับก็ทางรายการก็จะขออนุญาตนะฮะนำมาให้ทางรายการเราได้เป็นคำถามได้นะครับจะขอบคุณไว้ด้วยนะครับ ในใจไม่อยากเล่น อยากจะเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนจริงนี่นะมันครั้งที่3มันต้องหาร4เปลี่ยนอีกทีมากผมให้หาร8เพราะว่าได้คำถามไปแล้ว แต่หาร8แล้วนะ ถูกไหมถูกไหม
ใช่ค่ะ
สมเหตุผลนะ
อ่าฮะค่ะ
ถ้าเกิดเปลี่ยนธรรมดาเนี่ยหาร4คือพยายามเลือก อันเยอะอะมันก็ยาก
อือหืออือหือค่ะ
เราเปลี่ยนปั๊บมันต้องคิดค่าเปลี่ยนหน่อย
อืม
แล้วเจอคำถามด้วยคิดค่าเจอคำถามอีกด้วย ถ้าเปลี่ยนก็ได้อ่ะถ้าบอกอยากเปลี่ยนผมอนุญาตผมใจดีมากอยู่ในการนี้ใจดีใจดีเลยหาร 8
เดี๋ยว 80,000
หาร8เล่นหรือเปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
ฮะ
<laughs>
เปลี่ยน
ไม่รู้จะเดาเป็นหลักอะไรอะค่ะ
ไม่รู้จะเดาว่าหลักอะไรครับ
โอ้ไม่มีสิทธิ์เลย
แต่จะเดาว่า30ตัวก็ไม่รู้ถูกหรือเปล่า
โอ้โห
ใช่
ในใจคือคิดอยู่คือ30ตัว
ค่ะ
หนึ่งถึงล้านไม่รู้จะทายอะไร
ฮะ เดี๋ยว อะไร
จุลินทรีย์มันไม่รู้มีกี่แสนตัว
ในใจคุณยังคิดว่าเป็นสัก30
ถ้า
30 ตัว
ตัวคุณใช้ชีวิตคิดว่าอยู่ในประมาณเท่าไหร่อันนี้ตกลงคือ
น่าจะหลักหมื่นครับ
หลักหมื่น
หลักหมื่นก็เยอะแล้วครับไม่รู้จะทายตอนไหน ต้องเป๊ะๆด้วยใช่ไหมครับ
เป๊ะสิเป๊ะเพราะตัวเลขนี่มันลงตัวมากเลยตัวเลขง่ายๆเลย
กลมๆอะครับ
ง่ายๆเลยตรงๆเลย ลงตัวมากไม่มีจุดทศนิยมเลย ไม่มีครึ่งตัวด้วย เหลือแต่หูเหยก็มานับไม่มีเลย
พิสูจน์ได้ด้วยครับ
ฮะนี่ไงนี่ไงนี่ไงพิสูจน์แล้วเขาพิสูจน์มาแล้วเขาถึงได้พิมพ์ออกมาได้เพราะนี่มีอย.เรียบร้อยหมดเลยนะ ตกลงเล่นหรือเปลี่ยน
ให้เปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ
ได้เปลี่ยนหาร8แล้ว ได้ผมก็คิดค่าเปลี่ยนอีกอ่ะ
ดีกว่าไม่ได้เลยเลยครับเปลี่ยนเปลี่ยนครับ
ตกลง เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหาร8ดื่มไหมดื่มไหม ดื่มไหม
เดี๋ยวมีจุลินทรีย์เข้าไปครับ
ไปหาให้เจอ
โอ้ติดตัวเปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วนะไม่ได้แล้วนะ
ครับ
แล้วค่ะ
อันนี้
ครับ
1,400,000ไม่เอาเปลี่ยนไปดูสิครับแล้วช่วยบอกผมชัดๆช้าๆสิหลักอะไรค
ครับ
โอ้โห
รับ โอ้โห หลักอะไรฮะ
เขาคงใส่ศูนย์ไม่หมดมั้งครับเนี่ย
พันล้าน
ฟังชัดๆนะช้าๆเป็นพิธีกรแทนผมหน่อยอ่านให้ฟังชัดๆเนี้ย
จุลินทรีย์ยาคูที่มีชีวิต 8,000 ล้านตัวครับ
โอ้โห มากกว่า30ตัวไปต้องเยอะนะ
ค่ะเยอะมาก
ไม่ใช่หลักหมื่นด้วย
อืม
8,000 ล้านตัวแล้วก็เอาข้อมูลนะฮะจากของที่นำมาให้เราได้ดูกันเนี่ยนี่คือว่าใกล้ตัวมาก 8,000 ล้านตัว ผมให้คุณ นี่ต้อง 200,000 นะ
ขอบคุณครับ
ให้คุณ ตกลงก็เปลี่ยนหนึ่งครั้ง
ครับ
ชีวิตคู่ข้าวใหม่ปลามันไม่เป็นไรครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆก่อน <laughs> คือกำลังค้นหาว่าชีวิตเราจะเดินทางไหนดีไปอย่างนี้อย่างนี้นะยังไม่มีเสียหายอะไร
ครับ
นะจาก1 ล้าน มา400,000นะหาร2อันนี้หาร8แล้วนะยากเท่ากับที่จะเลือกนะแต่หาร8กล่องต่อไปครับกล่องต่อไปนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปกล่องต่อไปขออนุญาตนิดนึงนะถือไว้ได้นะยาคูนี่เป็นนมเปรี้ยวที่อยู่คู่กับสังคมไทยมา มากกว่า30 ปีนะครับทั้ง
ยาคูเริ่มเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเป็นครั้งแรกในปี 2513 โดยผลิตขึ้นจำหน่ายครั้งแรกในโลกที่ประเทศญี่ปุ่นในปี 2478 โดยดร.มิโนรุ ชิโรตะ และได้นำจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัส คาเซอิพันธุ์ชิโรตาซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่รับประทานได้มาเป็นส่วนประกอบสำคัญในยาคู ในแต่ละขวดจะมีจุลินทรีย์ชนิดนี้อยู่ทั้งหมด 8,000 ล้านตัวซึ่งได้ระบุไว้ข้างขวดยาคูทุกขวด
ยาคูแล้วก็สายยาคูใช่ไหมมาปุ๊บสายยาคูยาคูมาแล้วค่ะอะไรนี่นะฮะข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไม่ได้ถือกำเนิดในประเทศไทย รู้ไหมกำเนิดมาจากไหน ประเทศ ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นนะครับตั้งแต่ 2498 นะครับแล้วเข้ามาไทยนี่
ไม่รู้อีก
2513 นี่เป็นความรู้ได้นะครับสาวยาคูคนแรกของโลกเกิดขึ้น 2505 เขาก็เกิดขึ้น มาก่อนแล้วก็ตามมาเป็นสาวยาคูก็เคยออกไปช่วยดูแลจำหน่ายก็เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นอีกเพราะฉะนั้นสาวยาคูคนแรกไม่ใช่คนไทยนะฮะ ยาคู1ขวดก็ แลคโตบาซิลัสก็ 8,000 ล้านตัวนะครับ จบพอแล้วแค่นี้ข้อมูลอื่นมันจะยากเกินไป
ค่ะ
นะ เก็บไปเลยนะบูชาปิดทองฝังเพชรก่อน
ค่ะ
ให้ดี
200,000
นะพร้อมนะ เลือกเท่าไหร่ยากเท่านั้นแต่รางวัลหาร8เพราะว่า
ค่ะ
เลือกครับอ้าวกล่องไหนครับ เท่าไหร่เท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่ เอาให้ได้หรือว่าคุณต้องคิดดีๆนะฮะหาร 8
40,000
ฮะ
ได้บ้างหรือว่าจะไปเสี่ยงต่อ ไม่ว่ากัน
เอาแสนนึงนะ
ทุกคนเลือกเองได้นะท่านผู้ชมลองคิดดูนะถ้าเป็นคุณคุณจะทำอย่างไรนะครับคุณจะเลือกอย่างไร
80,000หรือแสนนึงใกล้เคียง
มีโอกาสครั้งเดียวเนี่ยจะเลือกอย่างไรนะจะได้สมบูรณ์นะฮะเปลี่ยนใจไปเรื่อยๆนี่คิดค่าเปลี่ยนตลอดครับ
เอานั้นแหละลงตัว
80,000หรือแสนนึง
ปรึกษายังไงอยู่ฮะในฝ่ายสามีพูดว่าอะไรฮะ
เขาจะเลือกกล่อง100,000
กล่อง100,000แล้วภรรยาว่าไงฮะ
จะเลือก80,000
80,000เพราะอะไรฮะในคุณชัด
เขาเลือก80,000แต่ผมเห็นว่าแสนหนึ่งมันก็ไม่ต่างกับ80,000เท่าไหร่ความยากน่าจะนิดนึง
แต่ว่าความยากที่ 80,000 ก็ไม่ง่าย
ก็ไม่ง่าย
แต่ถ้า 80,000 เนี่ยตอบถูกเหลือ10,000 เดียวแล้ว
ครับ
80,000 ครั้งนี้เล่นแล้วไม่ได้โอ้โหกุ้มเข้าไปอีก กุ้มเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นคู่ใหม่มาตัดสินใจดีๆนะตกลงเลือก
100,000ครับ
100,000
ค่ะ
ตกลงเลือก 100,000 นะครับมาลองดูนะ1 ล้าน มันก็ยาก นะฮะ มีผลไหมฮะหลายๆครั้งเนี่ย
มีค่ะ
ใจมันจะเป็นไง
มันมั่นใจน้อยลง
เนอะมันจะหอยลงไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ค่ะ
คราวนี้นะฮะ สิ่งที่เขาต้องการจะได้มากที่สุดคือ 12,500 จะได้ไปหรือไม่
พยายามจัง <laughs>
ต้องย้ำไว้หน่อยนะ ย้ำให้ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะแต่ว่ายากเท่ากับ 100,000 เจอแบบไหนดีนะ คิดว่าได้ไหมคิดว่าได้ไหม
ได้ไหม
คิดต้องคิดไปถึง100,000ก่อนนะ
ครับ
ความยากมันเท่ากับ100,000เอาละครับลองดูนะเพราะว่านี่คือคำถาม100,000นะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้ไปมันจะไม่ถึงซะแล้ว โอ้โหกล่องใหญ่ หลักแสนที่เลือกมาคำถามนี้ต้องถือว่า ไม่ง่ายไม่ง่ายแต่ยังไม่รู้ผลยังไม่รู้ผล เอาละครับจากนี้ไปเป็นของครับจะเป็นอะไร เฟอร์รารี่แล้ว ยาคูแล้วอุ้ย สุดยอด
เข็มขัด
สุดยอดเลย สุดยอดเลย เขามอบให้คุณหรือเปล่าผมไม่ทราบ เขามอบให้คุณหรือเปล่าผมไม่ทราบโอ้โห นี่คือเข็มขัดแชมป์โลกครับใครจะเป็นแชมป์โลกแล้วดูสภาพสิ
โอลิมปิก
นะนี่ของแท้นะฮะ
เด็ก
ของแท้นะครับนี่ของคุณเขาทรายครับ
ไม่ใช่
นี่คือเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์สถาบันสมาคมมวยโลกของแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยตลอดกาลเขาทรายแกเล็กซี่ โดยเขาทรายป้องกันตำแหน่งได้มากที่สุดของรุ่นนี้จนทำให้มีชื่อติดอยู่ในทำเนียบเกียรติยศ Hall of Fame ด้วย
สากันได้เวลาหมดปะโถหมดเวลากำลังสนุกเลยทีเดียวนะครับงั้นต้องมาต่อพรุ่งนี้มี2วันนะครับใน1สัปดาห์นี้ก็คือเสาร์อาทิตย์เย็นๆอย่างนี้นะทางช่อง3นะครับ 5:45 นะฮะโดยประมาณนะฮะ5 โมงกว่าๆก็เปิดรอไว้ได้เลยนะครับ2วันงั้นก็ต้องต่อพรุ่งนี้ดูว่าคู่นี้จะทำอย่างไรนะครับ100,000แต่มัน 12,500 นะ คิดออกอย่างตอนนี้
คิดอยู่ว่าจะถามอะไร
จะทำอะไรอย่างไรนะเล่นหรือไม่เล่นอีกด้วยนะฮะพรุ่งนี้นะครับกล่องดำครับสวัสดีครับ
พี่รักต้อย
ต้อยไม่เคยบอกรักพี่เลย บอกรักกลางรายการผมเป็นประวัติศาสตร์หน่อยได้ไหม
บอกรักก็ได้แต่ก็รักพี่
ต้องการ50,000นะครับไปทำบุญให้คุณแม่นะครับคำตอบนะครับถูกต้องนะครับ